I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah.
เราจัดกันที่สตูดิโอ MRmh หรือ Moon Represent My Heart ซึ่งที่นี่เนี่ยเจ้าของสถานที่คือคุณก๊อฟ คุณก๊อฟเป็น food stylist แนวหน้าของประเทศนะฮะ คุณก๊อฟเนี่ยก็ใช้ที่นี่นะฮะ เป็นที่ที่สร้างชื่อให้เชฟใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยอาหารดีๆเหล่านั้นเนี่ยก๊อฟก็เอามาเริ่มทำเป็น Chef's Table ที่นี่ ซึ่งใช้ชื่อว่าบ้านนอกเข้ากรุง จอมเนี่ยนะฮะกินอาหารมีความสุขของแม่เนี่ยนะฮะแล้วต้องคิดดูว่าต้องจากแม่ไปอยู่เมืองนอกสิบกว่าปีคูณสามมือนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ไม่ได้tie-in นะจริงๆใครเรียนอเมริกาอังกฤษทั้งหลายมันจะมีซอสนี้เราเคยจำได้กันใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ช่วยชีวิตจอมได้บรรเทาความคิดถึงอาหารไทย
Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, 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 no. 'Cause I love you, baby. No, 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 no. Can't let you go. 'Cause I love you.
วันนี้เนี่ยนะฮะซอสห่านบินหรือ Flying Goose ไปอยู่ที่อเมริกาในตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เพราะฉะนั้นเราก็ฝากนิดนึงใครชอบนะฮะวันนี้เราทานหลายซอสหลายรสไป เดี๋ยววันนี้จะแจกอย่าเรียกว่าแจกเอาให้กับให้กับบ้านไปด้วย เพราะว่าซอสเนี่ยไม่ได้เป็นแค่จิ้มเป็นเครื่องเครื่องจิ้มอย่างเดียวไปผสมทำอาหารนู่นนี่ได้นะฮะอีกหน่อยเนี่ยซอสนี้เนี่ยจะไปอยู่กับร้านอาหารที่unique เท่านั้น ดังนั้นถ้าใครชอบที่ไหนก็ไปซื้อหาซื้อได้ทางออนไลน์และ Shopee กับ Lazada นะครับ
I can't, I can't let, I can't let, I can't let, yeah. I can't let, I can't let, yeah. You can't tell me to let go, baby. 'Cause I love you, I love you, yeah. 'Cause I love you, yeah. I love you, I love you.